ฝนตกปรอยๆท้องฟ้าครึ้มมืดราวกับพายุอารมณ์กำลังซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเสียงลมพัดผ่านต้นไม้เสียดสีใบไม้จนเกิดเสียงกรอบแกรบถนนเปียกลื่นสะท้อนแสงไฟจากรถยนต์ที่แล่นผ่านอย่างเร่งรีบ ภาสกรก้าวลงจากรถสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเดินตรงไปยังบ้านหลังหนึ่งบ้านที่เขาเคยทอดทิ้งบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกๆและรอยยิ้มของผู้หญิงที่รักเขาหมดใจแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เขากำลังจะเผชิญหน้ากับอดีตภรรยาลูกๆของเขา มือที่กำลังจะเคาะประตูสั่นเล็กน้อยภาสกรกลืนน้ำลายลงคอความรู้สึกประหลาดก่อตัวขึ้นมาในอกเขาเคยแน่ใจว่าตัวเองเลือกเส้นทางที่ถูกต้องทิ้งครอบครัวไว้เบื้องหลังเพื่อความรักที่เขาเชื่อว่าหวานชื่นกว่าแต่ตอนนี้ ประตูเปิดออกช้าๆกลิ่นอับในบ้านเก่าที่เขาไม่ได้เหยียบย่างเข้ามาหลายปีลอยมากระทบจมูกแสงไฟสลัวๆทำให้เห็นร่างของหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นเธอซูบผอมลงไปมากใบหน้าที่เคยงดงามมีร่องรอยของความเหนื่อยล้าและรอยน้ำตา ภาสกรน้ำเสียงนั้นเย็นเยียบเหมือนอากาศในค่ำคืนนี้ เขายืนนิ่งราวกับถูกตรึงไว้กับที่ใบหน้าของเธอบอกทุกอย่างโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากในบ้านเด็กหญิงตัวน้อยเดินออกมาดวงตาของเธอเหมือนภาสกรในกระจกเมื่อหลายปีก่อนแต่ไม่มีความสดใสไม่มีประกายแห่งวัยเยาว์ แม่ครับใครมาเหรอ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เด็กคนนั้นลูกของเขาเอง เธอมองเขาอย่างว่างเปล่าไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความรักมีเพียงความไม่คุ้นเคยราวกับเขาเป็นแค่คนแปลกหน้า ภาสกรรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกมือของเขาสั่นกว่าเดิมเหงื่อเย็นๆผุดขึ้นเต็มแผ่นหลัง และในจังหวะนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลังของเด็กหญิงเสียงของชายอีกคนที่ก้าวออกมาจากเงามืดชายที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เรื่องราวยังไม่จบ ภาสกรตัวแข็งที่ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ชายคนนั้น ชายแปลกหน้าสูงโปร่งไหล่กว้างแววตาแน่วแน่แต่สงบนิ่งราวกับว่าเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วอยู่ในบ้านของภาสกรอยู่ข้างภรรยาเก่าของเขาและที่สำคัญอยู่ข้างลูกของเขา หัวใจของภาสกรกระหน่ำเต้นเสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดขึ้นอย่างน่าประหลาด คุณเป็นใครเสียงของเขาแหบพร่า ชายคนนั้นมองภาสกรนิ่งๆก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยบางอย่างที่ภาสกรไม่อาจอ่านออกมันไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความดูถูกแต่มันลึกๆเสียจนทำให้ภาสกรรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลง ผมเป็นคนที่อยู่ตรงนี้ตอนที่คุณจากไป น้ำเสียงของเขาเรียบแต่ทุกคำหนักแน่นราวกับค้อนกระแทกลงกลางอกของภาสกร ภรรยาเก่าของภาสกรขยับตัวมายืนข้างชายคนนั้นโดยอัตโนมัติเธอไม่ได้พูดอะไรไม่ได้อธิบายแต่เพียงแค่ท่าทีมันก็บอกทุกอย่าง ลูกสาวของภาสกรจับมือชายคนนั้นแน่นไม่ใช่มือของเขา ภาพตรงหน้าบีบรัดหัวใจของภาสกรจนรู้สึกเหมือนถูกบดขยี้ไม่มีใครต้องการเขาอีกแล้วไม่มีใครรอเขาไม่มีแม้แต่ความโกรธที่เขาคาดหวังมีแต่ความเงียบงันที่ทำให้เขาหายใจแทบไม่ออก แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้เอ่ยคำใดเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าของเขาก็ดังขึ้น ปลายสายคือคนที่เขาทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอคนที่เขาเคยคิดว่าเป็นความรักที่แท้จริงของชีวิต ภาสกรเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับเสียงสั่น ภาสกรช่วยด้วยช่วยฉันด้วย เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากปลายสายแทรกไปกับเสียงกระจกแตกและเสียงกรีดร้องอีกหลายเสียง ใบหน้าของภาสกรซีดเผือดมือกำโทรศัพท์แน่นเขาหันหลังเดินถอยออกไปดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังรอเขาอยู่อาจเป็นสิ่งที่โหดร้ายยิ่งกว่าการถูกทอดทิ้งเสียอีก เสียงสุดท้ายจากปลายสายกระซิบแผ่วเบาก่อนที่สัญญาณจะตัดไป เธอหลอกเราเธอไม่ใช่คนที่เราคิดว่าเธอเป็น ภาสกรยืนนิ่งราวกับเลือดในร่างกายเย็นเฉียบโทรศัพท์ในมือยังคงกดแน่นปลายนิ้วชาไปหมดเสียงของเธอเสียงของคนที่เขาทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอเพิ่งกรีดร้องอย่างสิ้นหวังอยู่ปลายสาย แต่ตอนนี้เงียบสนิท หัวใจของเขาเต้นรัวความสับสนและหวาดกลัวแผ่กระจายไปทั่วร่าง เกิดอะไรขึ้นเขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะรีบกดโทรกลับไป ตูด ตูด ไม่มีใครรับสาย ภาสกรกลืนน้ำลายมือเริ่มสั่นขึ้นอีกครั้งเสียงลมหายใจของเขาดังชัดขึ้นในความเงียบเขาเงยหน้าขึ้นมองอดีตภรรยาและชายคนนั้นทั้งสองยังยืนอยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป สายตาของพวกเขา เย็นชาว่างเปล่าเหมือนพวกเขารู้บางอย่างที่เขาไม่รู้ ลูกสาวของเขายังเกาะมือชายแปลกหน้าคนนั้นแน่นราวกับเขาเป็นพ่อแท้ๆของเธอภาสกรอยากจะพูดอะไรสักอย่างอยากจะบอกว่าตัวเองยังมีสิทธิ์ยังเป็นพ่อของเธอ แต่ก่อนที่เขาจะได้เอ่ยคำใดโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์เดิม มือของเขาเย็นเฉียบเขารีบกดรับสายทันที ฮัลโหลเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆดังผ่านสาย แล้วอยู่ๆก็มีเสียงกระซิบเบาๆแทรกเข้ามา เสียงที่ไม่ใช่เสียงของผู้หญิงที่เขารู้จัก แกก็เป็นรายต่อไป หัวใจของภาสกรกระตุกความกลัวพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง แล้วสายก็ตัดไป ภาสกรเงยหน้าขึ้นสายตาตื่นตระหนกเขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติผิดไปหมดทุกอย่าง และที่น่ากลัวที่สุดคือเขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองไม่ได้กำลังเผชิญกับอดีตเท่านั้นแต่บางอย่างที่มืดมนกว่านั้นกำลังรอเขาอยู่ เรื่องราวยังไม่จบ ลมหายใจของภาสกรติดขัดมือที่กำโทรศัพท์เริ่มชื้นเหงื่อหัวสมองเต็มไปด้วยเสียงก้องของคำพูดสุดท้ายที่ได้ยินจากปลายสาย แกก็เป็นรายต่อไป รายต่อไปของอะไรใครเป็นคนพูดและที่สำคัญที่สุดมันเกี่ยวข้องกับเธอไหม เขาหันไปมองอดีตภรรยาและชายคนนั้นอีกครั้งตอนนี้ดวงตาของพวกเขาดูเหมือนไม่ใช่แค่เย็นชาอีกต่อไปมันเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจและอะไรบางอย่างที่คล้ายกับความสงสาร ภาสกรรู้สึกเหมือนถูกกดดันจากทุกทิศทางอากาศเย็นวาบรอบตัวความเงียบเริ่มอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ต้องไปจากที่นี่ เขาหันหลังเดินไปที่รถฝีเท้าของเขาเร่งเร็วขึ้นเรื่อยๆจนแทบกลายเป็นวิ่ง แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูรถนั่งลงบนเบาะและกำลังจะสตาร์ทรถ เสียงข้อความแจ้งเตือนดังขึ้น เขาชะงักสายตาหวาดระแวงก้มลงหน้าจอมือถือข้อความจากเบอร์ที่ไม่ได้บันทึกไว้ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ สายไปแล้วไม่มีที่ให้หนี หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เหงื่อเย็นไหลลงจากขมับเขาหันมองไปรอบๆถนนเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟถนนที่กระพริบเป็นระยะ แต่ในเงามืดเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูอยู่ มือของเขากดโทรกลับไปยังเบอร์ปริศนาอีกครั้ง เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ภาสกรรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังลงมาตรงหน้าแต่เขายังไม่มีเวลามานั่งหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เขาต้องรีบไปหาเธอคนที่โทรหาขอความช่วยเหลือจากเขา แม้ว่าเธอจะเป็นคนที่เขาทิ้งครอบครัวเพื่อเธอแม้ว่าเขาจะเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอคือคนที่เขาคิดว่าเธอเป็นตั้งแต่แรก แต่เธออาจกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาเหยียบคันเร่งรถพุ่งออกไปในค่ำคืนที่เงียบงัน แต่ภาสกรไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีบางสิ่งกำลังรอเขาอยู่ที่ปลายทาง เสียงเครื่องยนต์คำรามไปตามถนนมืดสนิทแสงไฟหน้ารถฉายผ่านม่านฝนที่เริ่มโปรยลงมาเป็นเส้นสายภาสกรจับพวงมาลัยแน่นดวงตาจับจ้องไปที่ถนนข้างหน้าแต่สมองของเขาเต็มไปด้วยคำถาม เสียงกรีดร้องของเธอยังคงดังก้องอยู่ในหัว เสียงกระซิบปริศนานั้น แกก็เป็นรายต่อไป เขาไม่รู้ว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไรและเขาก็ไม่แน่ใจว่าอยากรู้หรือเปล่า มือถือของเขาวางอยู่บนเบาะข้างๆหน้าจอสว่างขึ้นอีกครั้งข้อความใหม่ อย่ามาไม่อย่างนั้น ข้อความหยุดอยู่แค่นั้นไม่มีคำอธิบายไม่มีที่มาที่ไปมีเพียงประโยคที่ทำให้หัวใจของเขากระตุก ไม่อย่างนั้นอะไร เขากัดฟันก่อนจะเร่งเครื่องขึ้นไปอีก เขาต้องไปหาเธอต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อีกเพียงไม่กี่กิโลเมตรข้างหน้าไฟถนนเริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆมีเพียงเงาต้นไม้ที่เอ็นลู่ไปตามสายลมถนนลื่นและว่างเปล่าราวกับทั้งโลกเหลือแค่เขาคนเดียว จนกระทั่ง เงาร่างหนึ่งพุ่งออกมาจากข้างถนน เฮ้ย ภาสกรเหยียบเบรกเต็มแรงรถหมุนไปเล็กน้อยก่อนจะหยุดนิ่งกลางถนน เขาหายใจหอบแรงมือกำพวงมาลัยแน่น เงานั้นยืนอยู่ตรงหน้ารถ เป็นผู้หญิง แต่ไม่ใช่เธอ หญิงสาวในชุดขาวผมยาวเปียกโชกหยดน้ำไหลลงมาจากปลายเส้นผมเธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไม่พูดอะไร ภาสกรรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ นี่มันอะไรกัน แล้วช้าๆหญิงสาวคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นดวงตาของเธอว่างเปล่าก่อนที่ริมฝีปากจะขยับเอื้อนเอ่ยบางสิ่งออกมา แกมาสายไปแล้ว หัวใจของภาสกรหยุดเต้นไปชั่วขณะก่อนที่เสียงฟ้าผ่าจะดังสนั่นและทุกอย่างรอบตัวเขาก็ตกอยู่ในความมืดมิด เสียงฟ้าผ่าดังก้องทั่วท้องฟ้าแสงแลบวาบทำให้ถนนเปียกชื้นสว่างขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะจมหายกลับสู่ความมืดอีกครั้ง ภาสกรตัวแข็งทื่อดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปที่หญิงสาวคนนั้นเธอยังยืนอยู่ที่เดิมเปียกปอนผมยาวปกหน้าปกตาเสื้อผ้าสีขาวแนบติดเนื้อตัวเพราะฝน แต่สิ่งที่ทำให้เลือดของเขาเย็นเฉียบคือคำพูดของเธอ แกมาสายไปแล้ว เสียงนั้นเย็นเยียบราวกับไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ภาสกรรีบกระพริบตาสูดลมหายใจเข้าลึกมือกำพวงมาลัยแน่นเขาบอกตัวเองว่าเขาคงคิดไปเองฝนตกหนักถนนมืดหัวของเขาเต็มไปด้วยความเครียดมันอาจเป็นแค่ ไม่เธอยังอยู่ตรงนั้น ฝ่ามือของหญิงสาวค่อยๆยกขึ้นชี้ตรงมาที่เขา หัวใจของภาสกรกระหน่ำเต้น แล้วทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเรียกเข้ากระหึ่มทั่วรถเบอร์เดิมเบอร์ของเธอ มือของเขาสั่นแต่เขาก็กดรับสาย เธออยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงลมหายใจ จากนั้นเสียงกระซิบดังแทรกเข้ามา หันกลับไป เลือดในกายของภาสกรเย็นเฉียบ เขารู้ตัวว่าไม่ควรทำตามแต่ร่างกายของเขากลับขยับไปเอง เขาค่อยๆหันหน้าไปช้าๆและสิ่งที่เขาเห็นที่เบาะหลัง ทำให้เขาหายใจแทบไม่ออก ภาสกรแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ที่เบาะหลัง ร่างของใครบางคนกำลังนั่งอยู่ในเงามืด หญิงสาวในชุดขาวคนนั้น เธอเข้ามาในรถตั้งแต่เมื่อไหร่ ภาสกรตัวแข็งทื่อความเย็นเยือกคืบคลานไปทั่วร่างลมหายใจของเขาหนักขึ้นเหงื่อเย็นซึมออกตามไรผม แสงไฟถนนวุบไหวเป็นจังหวะพอให้เห็นใบหน้าซีเซียวของหญิงสาวชัดขึ้นทีละนิด ริมฝีปากของเธอขยับ อย่ามาช้าอีกเลย เสียงนั้นแหบพร่าฟังดูเหมือนเสียงซ้อนกันหลายเสียง เธอรอแกอยู่ ภาสกรแทบจะควบคุมตัวเองไม่ไหวความกลัวกัดกินสติจนแทบแตกกระเจิงเขาเอื้อมมือไปที่ประตูหวังจะเปิดมันออกแล้วกระโจนออกจากรถ แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร มือเย็นเฉียบของเธอคว้าแขนเขาไว้แน่น ภาสกรสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นกระหน่ำดวงตาขยายโพลงมันไม่ใช่แค่ภาพหลอนไม่ใช่แค่เงาในความมืด เธออยู่ตรงนี้จริงๆเสียงโทรศัพท์ในมือของเขายังคงเปิดสายอยู่ทว่าจู่ๆสัญญาณก็เริ่มขาดหายเสียงซ่าๆดังขึ้นแทนเสียงลมหายใจเมื่อครู่ ก่อนที่เสียงสุดท้ายจะลอดออกมา เสียงของ เธอ เสียงของผู้หญิงที่เขากำลังขับรถไปหา ช่วยฉันด้วย แล้วสายก็ตัดไป ภาสกรหันขวับกลับไปที่เบาะหลัง หญิงสาวในชุดขาวยังคงนั่งอยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้เธอเงยหน้าขึ้นเต็มที่และในวินาทีนั้นเอง เขาเห็นใบหน้าของเธอชัดเจนเป็นครั้งแรก เลือดของเขาเย็นเฉียบ เพราะใบหน้านั้นคือใบหน้าของ เธอ ภาสกรแทบหยุดหายใจเขามองหญิงสาวที่นั่งอยู่เบาะหลังดวงตาของเธอจ้องตรงมาที่เขาไม่กระพริบไม่ไหวติงแสงไฟถนนส่องผ่านกระจกเผยให้เห็นใบหน้าซีดเซียวและที่ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เธอคือผู้หญิงที่เขากำลังขับรถไปหา เป็นไปไม่ได้ภาสกรพึมพำเสียงของเขาแทบไม่ดังออกจากลำคอมือของเขาสั่นเทาไม่แน่ใจว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับอะไรหรือ ใคร เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยก่อนที่ริมฝีปากจะขยับพูดด้วยเสียงที่แหบพร่า แกมาช้าไป ภาสกรสะดุ้งสุดตัวมือข้างหนึ่งเผลอกระแทกเข้ากับพวงมาลัยเสียงแตรรถดังขึ้นกระทันหันฉีกกระชากความเงียบงันในค่ำคืนที่เย็นเยียบเขาหันขวับไปมองกระจกหลังอีกครั้ง เธอหายไปแล้ว ภาสกรหอบหายใจหนักเขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงมาตามแผ่นหลังมือของเขารีบเอื้อมไปคว้าโทรศัพท์เพื่อโทรหาเธออีกครั้งเขาต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นเพียงภาพหลอนเท่านั้น แต่เมื่อหน้าจอขึ้นสายเรียกเข้าโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นจากเบาะหลัง เสียงริงโทนที่คุ้นเคยดังขึ้นอย่างชัดเจนในรถของเขาภาสกรกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากก่อนจะค่อยๆหันหลังไปมอง โทรศัพท์ของเธอวางอยู่ตรงนั้นบนเบาะหลังว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของใครเลย เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังลงมาตรงหน้าเธออยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วเธอหายไปไหน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะหาคำตอบ เสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นข้างหู กลับไปสิไปดูสิว่าแกทำอะไรไว้ ภาสกรตัวแข็งทื่อความเย็นเยือกแล่นขึ้นสู่กระดูกสันหลังท้องไส้บิดเกร็งจนแทบอาเจียนแต่ก่อนที่เขาจะได้ขยับตัวเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหน้ารถ ปังปังปัง เสียงเคาะจากฝากระโปรงรถดังรัวขึ้นติดกันสามครั้ง มีบางอย่างอยู่ข้างนอก ภาสกรกัดฟันแน่นมือสั่นระริกเขาค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดไฟสูงของรถแสงสว่างวาบสาดไปทั่วพื้นที่ข้างหน้าและนั่นทำให้เขาเห็น ร่างของเธอยืนอยู่ตรงนั้นหน้าเลือดอาบหยดลงบนพื้นถนนดวงตาแข็งค้างเหมือนไม่มีชีวิตริมฝีปากยังขยับพูดคำเดิมซ้ำๆแกทำอะไรไว้กลับไปสิ ภาสกรกรีดร้องสุดเสียงเขารีบเข้าเกียร์เหยียบคันเร่งรถพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางสายฝนที่เริ่มตกหนักขึ้น สามสิบนาทีต่อมา รถของภาสกรจอดสนิทหน้าคอนโดหรูแห่งหนึ่งในตัวเมืองที่ที่เธออาศัยอยู่ เขาวิ่งเข้าไปในอาคารลิฟต์เปิดออกก่อนที่เขาจะกดเรียกเหมือนกำลังรอเขาอยู่ภาสกรก้าวเข้าไปเสียงเพลงในลิฟต์คลอเบาๆแต่เขาไม่ได้ยินมันเลยหัวใจของเขาเต้นรัวเร็วราวกับมันจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ ประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้นสิบห้าภาสกรก้าวออกมาอย่างรวดเร็วเขาตรงไปที่ห้องของเธอมือของเขาสั่นขณะเสียบกุญแจเปิดประตู ภายในห้อง เงียบสนิท ไฟในห้องดับสนิทแต่ภาสกรเห็นบางอย่างอยู่กลางห้องกองเลือดขนาดใหญ่ซึมผ่านพรมสีครีม เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากมือสั่นระริกขณะค่อยๆก้าวเข้าไป และนั่นคือวินาทีที่เขาเห็นร่างของเธอ เธอนอนอยู่บนพื้นร่างกายบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติดวงตาเบิกโพลงมองมาที่เขาเหมือนยังไม่จากไปไหน ภาสกรทรุดลงกับพื้นความจริงโถมเข้ามาอย่างรุนแรงมันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่ผี มันเป็นเขาเอง เขาฆ่าเธอไปแล้ว ภาพในหัวผุดขึ้นมาอย่างชัดเจนเขาเถียงกับเธอเรื่องเงินเรื่องอดีตเรื่องทุกอย่างที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังความโกรธพุ่งทะยานและในชั่วพริบตามือของเขาก็ฟาดลงไปบนศีรษะของเธอ เลือดเธอล้มลง และตอนนี้เธอนอนอยู่ตรงหน้าเขาราวกับยังจ้องมองเขาอยู่รอให้เขาสำนึกรอให้เขารู้ว่าเขาได้ทำอะไรลงไป เสียงริงโทนดังขึ้นอีกครั้งโทรศัพท์ของเธอที่ตกอยู่ข้างๆตัวสั่นไหว เบอร์ของเขาเอง มือของภาสกรสั่นหนักขึ้นดวงตาของเขาฉายแววสับสนหวาดกลัวและสิ้นหวัง เสียงกรีดร้องที่เขาได้ยินก่อนหน้านี้มันไม่ได้มาจากโทรศัพท์ มันมาจากความทรงจำของเขาเอง ตำรวจพบศพของหญิงสาวในวันรุ่งขึ้น และในคืนเดียวกันนั้นเองชายคนหนึ่งถูกจับกุมขณะนั่งนิ่งในห้องของเหยื่อเขาเอาแต่พึมพำกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันเห็นเธอ เธออยู่ที่นั่น เธอยังอยู่ที่นั่น